สวัสดีคะ่ะมีเพื่นมาเห็นค่ะตรงตรงมามินเก็บได้ครับเก็บได้คะ่ะตรงน้ำโอ้ยตรงน้ำโลมีกระวน้นเอ๊นเ,เห็นคะ่ะสวัสดีคะ่ะบ๊ายบายเก่งมากครับ ไว้ส right, so no, yes, ์น้องซูยุ g งส e ตัด a าสักห h ่อยลาวาติกามิพิ a แอนเก่าเก่าแก่แก่ค่ะอะไรเก่าเก่าแก่ก่อะไรกินไม่ได้ค่ะกิน วินพินได้สิสไตลพินเต้นบอลเอชสวยสุดยอดอป๊าเห็นอนะไรอ่าดูนี่ก่อนดูนี่เอาวางไว้ก่อนป,ป๊าคุกม,มาดิเช่ิสเต้นบอลเอชเอสนอันนีองออฟติกน่งเอลมอับสไนเดอรเอ้ย ี่มัแมแบ่ารูเกะเกนอ้มาม่ามนสวยเนาะมิมีาให้หมดอันนี้ลอยลอยมีคนตัดไปแล้วเนี่ยเขาตัดไปแล้ว พึ่งเกาลัดค่ะมาตัดกันเลยนะคะตัดขาออกเลย งามอยู่เด้อจ้าดอกนี้เห็นไหมคะต้องเดินระวังนะผพราว่ามันเยอะมันกำลังขึ้นอะไรปะปดูสินู่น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 อ๋อมาวิ่งอย่าวิ่งลูกเดี๋ยวเหยียบเดินช้าช้า Come ส e t ห t w Papa, oh! Und hier sind noch mehr! Ja, ja, ja! Aber das sind keine Butterflies! Lucy! Okay.